สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้ โอเน็ต มหก เราลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเรียนแบบวิดีโอบ้างนะคะ อ่าทีนี้ ครั้งที่แล้วที่เรา ที่เราค้างไว้นะคะ เราค้างไว้ที่เรื่องของธาตุกัมมันตรังสีนะคะ เดี๋ยววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะนักเรียน เรามาดูธาตุกัมมันตรังสีในในเนื้อหา โอเน็ต นะคะว่า นักเรียนควรจะรู้ประเด็นอะไรบ้างนะคะ ประเด็นแรกนะคะนักเรียน นักเรียนควรจะรู้นะคะว่าธาตุกัมมันตรังสีหมายถึงอะไรนะคะธาตุกัมมันตรังสีก็จะหมายถึงธาตุที่สามารถแผ่รังสีออกมาได้นั่นเองนะคะเป็นธาตุที่สามารถแผ่รังสีออกมาได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะไอ้การที่มันแผ่รังสีออกมาได้เนี้ยจะเป็นเอ่อจะเป็นส่วนที่ เอ่อมันมีการแผ่รังสีของ อนุภาคที่อยู่ในนิวเคลียสและจำได้ไหมที่เราบอกว่าอนุภาคที่อยู่ในที่อยู่ในนิวเคลียสอะค่ะมันออกมาได้ค่อนข้างยากแต่ไอ้กระบวนการของการแผ่รังสีเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มันมันสามารถทำให้อนุภาคภายในนิวเคลียสเนี่ยมันสามารถแผ่ออกมาได้ โอเคนะคะอ่าซึ่งไอ้การแผ่รังสีเนี่ยค่ะจะสามารถแผ่ได้ในรูปแบบของรังสีสามชนิดนะคะก็คือรังสี นะคะรังสีแอลฟารังสีเบต้าและรังสีแกมมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนจะต้องสามารถจำได้ว่ารังสีแอลฟาเบต้าและแกมมาเนี้ยมีสมบัติอย่างไรบ้างนะคะสมบัติอย่างหนึ่งที่เรามักจะเจอบ่อยๆในข้อสอบคือจะชอบถามเกี่ยวกับอำนาจการทะลุทะลวงนะคะโดยเราจะพบว่ารังสีที่มีอำนาจทะลุทะลวงต่ำที่สุดเนี่ยค่ะคือรังสีแอลฟานะคะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะก็จะเป็นรังสีเบต้าและ รังสีที่สามารถมีอำนาจทะลุทะลวงมากที่สุดนะคะก็คือรังสีแกมมานะคะรังสีแกมมา อ่าเพราะฉะนั้นนะคะไอ้ความความทะลุทะลวงของมันเนี่ยมันก็ทำลายทำลายล้างเอ่อ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวมันเนี่ยได้ มากได้รับความเสียหายมากน้อยต่างกันโอเคป่ะ นะคะนะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากนี้นะคะอ่าต่อมานะคะเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องความจริงอ่ะธาตุกัมมันตรังสีครูจะแบ่งเป็น เอ่อสี่ประเด็นหนึ่งก็คือคำนิยามความหมายสองก็คือรังสีอะไรที่แผ่ออกมาได้บ้างอาจจะต้องจำรายละเอียดให้ได้นะคะสามก็คือสามารถที่จะคำนวณครึ่งชีวิตของธาตุได้แล้วก็สี่ก็คือเป็นแบบเรื่องของประโยชน์ของธาตุกัมมันตรังสีแต่ละชนิดนะคะว่ามันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง โอเคไหม นะคะ ทีนี้เรามาดูครึ่งชีวิตของธาตุค่ะ ลักษณะของครึ่งชีวิตของธาตุนะคะ เราจะแทนด้วยเป็น T เล็กแล้วก็ห้อยเศษหนึ่งส่วนสอง สัญลักษณ์แบบนี้คือสัญลักษณ์ครึ่งชีวิตของธาตุ โอเคไหมคะ ซึ่งครึ่งชีวิตของธาตุนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถคำนวณได้นะ อาจจะเป็นคำนวณด้วยการใช้แผนภาพ หรือจะใช้การคำนวณด้วยการใช้สูตรก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะสอนทั้งสองวิธีนะคะอ่าทีนี้คำว่าครึ่งชีวิตของธาตุในที่นี้ค่ะ นักเรียนจะต้องเข้าใจก่อนว่าการที่ธาตุกัมมันตรังสีอะค่ะ มันแผ่รังสีออกมาอ่าในกระบวนการแผ่รังสีออกมา มันมีความสามารถในการแผ่นะ ธาตุที่มีครึ่งชีวิตแบบน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบธาตุที่มีครึ่งชีวิตแบบเอ่อปริมาณเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ส่งผลต่อการแผ่รังสีของมันของมันเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติธาตุตัวหนึ่งนะคะ ธาตุกัมมันตรังสีตัวหนึ่ง มีครึ่งชีวิตอยู่ที่ ห้านาที อ่า ธาตุกัมมันตรังสีตัวหนึ่งนะคะ มีครึ่งชีวิตอยู่ที่ห้านาที ห้า minute แล้วนะ ห้า minute โอเค มีครึ่งชีวิตอยู่ที่ห้านาทีนะคะ โดยธาตุกัมมันตรังสีตัวนี้เริ่มต้นของมันนะคะ เริ่มต้น เริ่มต้นเดิมทีของมันนะคะ มีมวลอยู่ที่ห้าสิบกิโลกรัม สมมตินะ สมมตินะ ความหมายของธาตุกัมมันตรังสีอะค่ะพวกเรา ลักษณะของมันจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เริ่มต้นมีอยู่ห้าสิบกิโลกรัมใช่ไหมคะ เมื่อผ่านไปครึ่งชีวิตหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปแบบหนึ่งครึ่งชีวิตอะ อ่า เมื่อเวลาผ่านไปครึ่งชีวิตก็ได้ก็ได้ เวลาผ่านไปครึ่งชีวิต มันจะเหลือมวลแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น โอเคไหม จะเหลือมวลแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นเรามีอยู่ห้าสิบกิโลกรัมนะ ถัดไปนะคะ พอเวลาผ่านไปห้านาทีนะคะ มวลของมันจะเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้ากิโลกรัม นี่คือความหมายของครึ่งชีวิต โอเคปะ ผ่านไปครึ่งชีวิตจะเหลือ ยี่สิบห้า กิโลกรัม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาสารที่เหลือของธาตุของธาตุกัมมันตรังสีได้อะค่ะ นักเรียนจะต้องรู้สอง สองตัวแปรหลัก ก็คือหนึ่ง เริ่มต้นมีอยู่เท่าไหร่ สอง มีครึ่งชีวิตอยู่เท่าไหร่ นักเรียนถึงจะสามารถคำนวณได้ โอเคปะ อ่า นะคะ ทีนี้เมื่อผ่านไปอีกครึ่งชีวิตนักเรียนนะคะ เมื่อผ่านไปอีกครึ่งชีวิต จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ เหลือครึ่งหนึ่งก็คือต้องเหลือเท่ากับ สิบสองจุดห้า กิโลกรัมนะคะ สิบสองจุดห้า กิโลกรัม โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อ่า โอเคนะคะ ไม่พอค่ะ ไม่พอ อยากทำต่อใช่ไหมคะ อยากทำต่อได้ค่ะ ผ่านไปอีกครึ่งชีวิตค่ะ ครึ่งชีวิตก็คือห้านาทีนะคะ เหลือกี่กิโลกรัมคะ เหลือกี่กิโลกรัมคะ สิบสองจุดห้า เริ่มคิดเยอะแล้ว สิบสองจุดห้า ครึ่งหนึ่งของ สิบสองจุดห้า ก็อยู่ที่ประมาณ หกจุดสองหกสิบสอง สองหนึ่งสอง สองสองสี่ นะคะ ห้า สองห้าสิบ นะคะ หกจุดสองห้า นะคะ ตรวจคำตอบให้ด้วยนะคะ พอก่อนนะคะ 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 พอก่อน เริ่มคิดเลขไม่ได้แล้วนะคะ อ่า ทีนี้ลักษณะของครึ่งชีวิตเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากทำชีวิตให้เรายากขึ้นนิดนึงนะคะ เราอยากทำชีวิตให้เรายากขึ้นนิดนึง เราลองมาดูการ อ่า ใช้สูตรนะคะ เราลองมาดูการใช้สูตรไหม ลองไหม ลองนะคะ ลองนะคะ สูตรของเรามีดังต่อไปนี้นะคะ ใครใครใช้สูตรใช้นะคะ ใครจำสูตรไม่ได้ เข้าห้องสอบแล้วจำสูตรไม่ได้ มันเบลอไปหมดเลยนะคะ ให้ย้อนกลับมาที่เบสิกก็คือวิธีนี้ โอเคป่ะ แต่มันจะคิดนานกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้นะคะ ครึ่งชีวิต ถ้าเกิดว่าเราคำนวณด้วยการใช้สูตรอะค่ะ จะมีสูตรดังต่อไปนี้นะคะ ครูขอใช้คำแบบ ใช้คำง่ายๆนะ อ่ะ สารที่เหลือนะคะ อ่ะ จะใช้สองสูตรผสมกันนะคะ นักเรียน สองสูตรที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือสารที่เหลือ สามารถคำนวณได้จากสารที่เริ่มนะคะ หารด้วยสองยกกำลัง n นะคะ เมื่อ n คืออะไรคะ เมื่อ n คือเวลาทั้งหมด เวลาทั้งหมด t ใหญ่คือเวลาทั้งหมด เวลาทั้งหมดที่สารนะคะ มันแผ่ มันแผ่ออกไปนะคะ หารด้วยอะไรคะ หารด้วย หารด้วยครึ่งชีวิต โอเคป่ะ ใช้สองสูตรผสมผสานกันนะคะ เนื่องจากว่าอะไรคะ เนื่องจากว่า n ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องเอาไปแทนค่า อ่า ทีนี้เราลองมาทำไอ้แบบข้างล่างให้มันดูยากขึ้นไหม ว่าเฮ้ยมันเป็นไปตามสูตรจริงป่ะ นะ สูตรมันก็มีที่มาจากการที่คนเราเริ่มคิดจากคิดมือแบบนี้ลูกนะคะ เราก็ทำให้มันดูเป็นระบบดูเป็นระเบียบขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูนะคะ เอ่อ หา n ก่อนแล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหา n นะคะ หา n จากนะคะ ถ้าเราอยากลองหา n นะคะ จากอะไรเนี่ย จากรูปแบบเบสิกข้างล่าง อ่า n ในที่นี้ค่ะ ขอนิยามนิดนึง n คือจำนวนครั้งในการแผ่ อ่า หรือหนังสือบางเล่มก็ใช้คำว่าจำนวนรอบในการแผ่นะคะ แอบดูเวลานิดนึงไม่อยากให้เกินเยอะนะคะ กี่นาทีแล้วคะเนี่ย ผ่านไปกี่นาทีแล้วคะเนี่ย จะอัดแป๊บเดียวแป๊บเดียวชั่วโมงครึ่งตลอดเลยค่ะ นะคะ n คือจำนวนครั้งในการแผ่นะคะ T ใหญ่คือเวลาทั้งหมดนะคะ อ่า T ใหญ่คือเวลาทั้งหมด โอเคไหม นะคะนะคะ ทีนี้อ่าจากรูปแบบด้านล่างนะคะ เราลองมาหา n ค่ะนักเรียน เราลองมาหา n นะคะ ลองมาหา n อ่า n นะคะ n นะคะ สามารถคำนวณได้จากเวลาที่ใช้ทั้งหมดส่วนด้วยครึ่งชีวิต จากข้างล่างค่ะ เวลาที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ใช้ไปทั้งหมดกี่นาทีคะ ถูกต้องเลยค่ะ สิบห้า นาทีนะคะ หารด้วยครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตคืออะไรคะ ครึ่งชีวิตคือมีอยู่ ห้า นาทีนะคะ มีอยู่ ห้า นาที เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนจะได้จำนวนครั้งในการแผ่รังสีทั้งหมดกี่ครั้งคะ สามรอบ โอเคป่ะ ก็นี่ไง เป็นไปตามที่เราคิดไว้ สามรอบ แผ่ออกมาสามรอบ เริ่มต้นมีอยู่ ห้าสิบ สุดท้ายจะเหลือ หกจุดสองห้า เฮ้ย เป็นไปนั้น เป็น เป็นไปตามนั้นจริงเปล่า เอาลองดูสูตรก่อน ลองดูสูตรก่อนนะคะ ลองดูสูตรก่อน เช่น เอ่อ ขอคำนวณอีกสูตรหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราคำนวณ n ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเอา n หรือจำนวนรอบตรงนี้ค่ะ ไปแทนในสมการด้านบนนะคะ จากสารที่เหลือตอนนี้สารที่เหลือของเราคือ หกจุดสองห้า ถูกปะ อ่า หกจุดสองห้า จากตอนแรกสารที่เริ่มต้นคือเท่าไหร่คะ ห้าสิบ ใช่ไหม หารด้วยเท่าไหร่คะ สองยกกำลังอะไรเอ่ย สองยกกำลัง n ซึ่ง n เมื่อกี้นี้เราแทนค่ามา อ่ะ เราคำนวณมาได้แล้วเนาะ คือคำนวณมาได้เป็น สาม โอเคไหม อ่า คำนวณมาได้เป็นสามนะคะ คำนวณมาได้เป็นสาม เพราะฉะนั้นนักเรียนลองคิดสิว่ามันตรง ตรงกับ ตรงกับสูตรไหมนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ออกมาเป็น ห้าสิบ ลบหารด้วย สอง ยกกำลังสาม สอง ยกกำลังสาม อ่ะ เริ่มคิดอยู่แหละ สอง ยกกำลังสาม สอง คูณกันสามครั้ง สอง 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 เป็นแปดนะคะ เพราะฉะนั้น ห้าสิบ หารแปดลูก ห้าสิบ หารแปด แปด หก สี่สิบแปด สี่ เก้า ห้าสิบ ใส่สองนะคะ จุดเติมศูนย์นะคะ สอง หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง แปด แปด สอง แปด สาม ยี่สิบสี่ ไม่ถึงนะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก เหลือสี่นะคะ แปด ห้า สี่สิบ โอเค อุ๊ย บ้าบอนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยจะได้เท่ากับสูตรเลยนะคะ โอเคปะ เพราะฉะนั้นสูตรนะคะ ก็มีที่มาจากการคิดแบบข้างล่างนะคะ อ่า ได้นะ ได้นะ เดี๋ยววันนี้จะให้ทำการบ้านอันนี้แหละนะคะ นะคะ นะคะ ได้นะคะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเค อ่า ทีนี้นะคะ ประเด็นที่สามผ่านไปนะคะ ประเด็นที่สามผ่านไป ประเด็นที่สี่อะค่ะ ก็คือเรื่องของประโยชน์ของธาตุกัมมันตรังสี อันนี้นักเรียนก็ต้องใช้ความสามารถในการจำนิดนึงละนะคะ ว่าธาตุกัมมันตรังสีแต่ละชนิดนะคะ มันมีประโยชน์อย่างไรบ้างเนาะ เอ่อ คือความจริงปกติเวลาที่เราพูดถึงธาตุกัมมันตรังสีอะ เราจะนึกถึงแบบ เอ่อ พวกระเบิดนิวเคลียร์ พวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันสร้างความเสียหายใช่ไหม อ่า นะคะ อุ๊ย ใจหายเลย อัดมาตั้งนานนึกว่าลืมปิดลืมเปิดไมค์ อ่า นะคะ อ่า แต่ว่านะคะ แต่ว่าในทางประโยชน์ของมันก็มี เออ ถ้าเราจะเคยได้ยินเราจะเคยแบบ เออ เป็นการรักษามะเร็งด้วยการฉายรังสีใช่ไหม อ่า รังสีพวกนั้นนะคะก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ รังสีจากธาตุต่างๆ ซึ่ง อ่า เอ่อ รังสีที่เกี่ยว เอ่อ รังสีของธาตุที่เกี่ยวข้องกับการรักษามะเร็งจะมีอยู่สองตัว นะคะ ก็คือโคบอลต์แล้วก็ ฟอสฟอรัสสามสิบสองนะคะ อ่า ซึ่ง รังสีที่ออกมาจากธาตุพวกนี้มันสามารถที่จะไปช่วยรักษามะเร็งได้นะ ไปช่วย อ่า เอ่อ พอฉายเข้าไปเนาะ มันก็จะไปช่วยในการแบบว่า เอ่อ ไปทำลายแบบบริเวณบางส่วนที่แบบมันเป็น มันเป็นเนื้อที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละ เราจะเห็นว่ามันมีผลข้างเคียงของการฉายรังสี เพราะว่า เอ่อ มันจะเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งจริง แต่ว่ามันก็จะไปทำลายเซลล์ดีบางส่วนของเราด้วยที่มันมีอยู่ในร่างกาย เอ่อ มันก็เลยทำให้ร่างกายของเราแบบว่าอาจจะอ่อนแอนิดนึงเพื่อต่อสู้กับรังสีที่ต้องใช้รักษาด้วยประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของธาตุกัมมันตรังสีมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัว ถ้าอยากอยากลองอ่านก็ได้ แต่ว่าความจริงก็ ถ้ามีมากกว่าสี่ตัวก็ดีนะคะ อ่า แต่หลักๆเขาก็จะไม่พ้นไปจากนี้เท่าไหร่นะ นะ เอาไว้ใช้ในการแบบตัดตัวเลือกบางตัวเลือกก็ยังดีนะคะ อ่ะ ทีนี้ขอมาดูโจทย์เกี่ยวกับเรื่องครึ่งชีวิตของธาตุนะคะ ครูดูไม่ออกเลยอ่ะ ครูอัดไปได้กี่นาทีแล้วอ่ะ ไม่อยากให้เกินอ่ะ อ่า นะคะ ข้อสิบสี่นะคะ ข้อสิบสี่ อ่ะ ข้อสิบสี่นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เรานะคะ ครูจะให้เรานะคะ ครูจะทำตัวอย่างแค่ ธาตุกี่ตัวดี สองตัวก็ได้อะ สองตัว เพื่อไม่ให้มัน เอ่อ มีระยะเวลายาวนานเกินไปนะคะ ดูนานๆมันก็จะบั่นทอนหัวใจได้นะคะ อ่ะ ข้อสิบสี่นะคะ ข้อสิบสี่ค่ะ โจทย์ให้พิจารณาข้อมูลการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีจาก M N O และ P ดังตารางต่อไปนี้ค่ะ เดี๋ยวครูขอคิด M ฝั่งซ้าย ขอคิด N ฝั่งขวาแล้วกันนะ อ่า เอ่อ สิ่งที่โจทย์มีนะคะ โจทย์ให้มาหนึ่งก็คือเป็นมวลเริ่มต้นนะคะ เป็นมวลเริ่มต้น สองก็คือระยะเวลาที่ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ปล่อยทั้งหมดกี่วันนะคะ แล้วก็ให้มวลที่เหลือมานะคะ เอ่อ สิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าธาตุใดมีครึ่งชีวิตน้อยที่สุด ทำไงคะ ทำไงคะ ใครถนัดใช้แผนภาพใช้ ใครถนัดใช้สูตรใช้ เดี๋ยวครูจะลองใช้ทั้งสองรูปแบบเลยเนาะ อ่า เราลองมาหาครึ่งชีวิตของธาตุ M นะคะ หาครึ่งชีวิตของธาตุ M โอเค อ่า ขอใช้ด้วยวิธีการทำแบบแผนภาพก่อนนะ แผนภาพนะคะ ธาตุ M เราเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบ กิโลกรัม เออ สี่สิบ กรัม นะคะ สี่สิบ กรัม ผ่านไปครึ่งชีวิต ซึ่งไม่รู้เลยว่าครึ่งชีวิต เป็นเท่าไหร่ อยากรู้ อยากรู้ แต่เรารู้ว่าพอผ่านไปหนึ่งครึ่งชีวิตอะค่ะ จาก สี่สิบ มันจะเหลืออยู่ที่ ยี่สิบ กิโลกรัม โอเคป่ะ เสร็จปุ๊บ ไม่รู้เลยว่าครึ่งชีวิตมีเท่าไหร่เหมือนเดิม แต่รู้ว่าพอผ่านไปอีกครึ่งชีวิตจะเหลืออยู่ที่ สิบ กรัม อ่า เฮ้ย แล้วทำไปเรื่อยๆ ทำไปจนถึงเมื่อไหร่อ่ะ ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะครู มี เพราะว่าอะไรลูก โจทย์บอกมวลที่เหลือมานะคะ โจทย์บอกมวลที่เหลือมา หนูต้อง หนูต้องทำไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเหลือมวลที่เหลืออยู่ที่ สองจุดห้า โอเคป่ะ ก็ไม่นาน ไม่น่าจะนานละ อีกไม่นานละ อ่า นะคะ สิบ กรัม เสร็จปุ๊บนะคะ ผ่านไปครึ่งชีวิตก็จะเหลือ ห้า กรัม ผ่านไปอีกครึ่งชีวิตเหลือ สองจุดห้า กรัม นะคะ เหลือ สองจุดห้า กรัม ได้ไหม ได้ไหม อ่า นะคะ โอเค หารถูกไหมเนี่ย ตัวคำตอบให้ครูหน่อยนะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในการแผ่รังสีเนี่ยค่ะ จาก สี่สิบ มาอยู่ที่ สองจุดห้า ตามโจทย์เนี่ยค่ะ มีการแผ่มาทั้งหมด สี่ ครั้ง ซึ่งใน สี่ ครั้งเนี่ยค่ะ นักเรียน ใน สี่ ครั้งเนี่ยค่ะ เออ ใน สี่ ครั้งเนี่ยค่ะ นักเรียนต้องใช้เวลาทั้งหมด สามสิบสอง วัน อ้าว ครูรู้เหรอ ครูรู้เหรอ นี่ไง นี่ไง นะคะ นะคะ โอเคไหมคะ โจทย์บอกมาให้หมดเลยนะคะ ใช้เวลาทั้งหมด สามสิบสอง วันนะคะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้นักเรียนพอจะบอกได้ไหมว่าเฮ้ยแล้วแล้วในช่วงแต่ละครั้งแต่ละครั้งอ่ะมันควรจะเป็นเท่าไหร่ เออ เพราะฉะนั้นครึ่งชีวิตในแต่ละครั้งเราก็จะเอา สามสิบสอง หารด้วยเท่าไหร่คะจำนวนครั้งที่มันทำไมคะแผ่ออกมาถูกต้องปะเพราะว่าจำนวนครั้งอ่ะเพราะว่าแต่ละวันที่มันแผ่ออกมาค่ะ มันจะต้องมีครึ่งชีวิตเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น สามสิบสอง หารสี่นะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ แปดนั่นเองนะคะ แปด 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 และแปด โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นธาตุ N ธาตุ M อะค่ะ ธาตุ M นะคะ มีครึ่งชีวิตนะคะ อยู่ที่ แปด วันนะคะ ทันไหมคะ ทันไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อ่า ทีนี้ครูลองทำด้วยวิธีการใช้สูตรบ้างนะ โอเคป่ะ อ่า ลอง ลองใช้วิธีการแบบใช้สูตรบ้างนะคะ นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ทีนี้เรารู้อะไรคะ เรารู้มวลมวลเริ่มต้น เรามีสูตรอยู่ว่า มวลที่เริ่มนะคะ พอทำไปเรื่อยๆสูตรครูจะเริ่มสั้นลง โอเคป่ะ มวลที่เริ่มนะคะ เท่ากับมวลที่เหลือ และหารด้วยสองยกกำลัง n ค่ะ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่นักเรียนจะต้องหาเนี่ยค่ะ นักเรียนจะต้องหาก่อนว่า n ที่ได้อ่ะ n ที่แผ่ค่ะ แผ่ไปทั้งหมดกี่ครั้ง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอา n นะคะ ไปแทน อ่า เพื่อเอา n นะคะ ไปหาครึ่งชีวิตต่อนะคะ เพราะครึ่งชีวิตอยู่ในสูตรข้างล่าง โอเคป่ะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นมีอยู่ สี่สิบ เหลือนะคะ เหลือ สองจุดห้า หารด้วย สอง ยกกำลัง n จ้ะ ย้าย สอง ยกกำลัง n ขึ้นไปข้างบนค่ะ ใช้ความสามารถทางคณิตศาสตร์ที่เรามีอยู่นะคะ อ่า ใช้ความสามารถทางคณิตศาสตร์ที่เรามีอยู่นะคะ ครูทำอะไรผิดไหมคะ โอเค น่าจะได้ละมั้ง อ่ะ ครูทำอะไรผิดแหละ ครูว่าครูมีทำอะไรผิดบ้างเล็กน้อยแหละ เจอยัง ครูตั้งสูตรผิดนี่ เออ ค่าครูน้อยลงไปเลยนะ อ่า ต้องเป็นอะไรคะ ไม่ตัดต่อด้วยนะ ครูไม่ตัดต่อด้วยนะ ผิดเองให้รู้เพลง ผิดเองนะ สอนสดนะ สอนสดนะ โอเคป่ะ หน้ายังสดเลยนะคะ หน้ายังสดเลย อ่า เพราะฉะนั้นสารที่เหลือนะคะ ต้องเป็นสารที่เหลือ อ่า นะคะ เท่ากับสารที่เริ่มนะคะ ส่วนด้วยสองยกกำลัง n อ่ะ แล้วข้างบนครูทำถูกปะเนี่ย ทำถูกปะเนี่ย เออ นี่ไง สารที่เหลือนะคะ เท่ากับสารที่เริ่มนะคะ หารด้วยสองยกกำลัง n นะคะ เพราะฉะนั้นที่เหลือของเราคือ สองจุดห้า นะคะ ที่เริ่มของเราคือ สี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเราย้ายสองกำลัง n ขึ้นไปข้างบนนะ ย้าย สองจุดห้า ลงมาข้างล่าง เราก็จะได้เป็น สี่สิบ ลบหารด้วย สองจุดห้า นะคะ สี่สิบ หารด้วย สองจุดห้า โอเคนะคะ โอเคนะคะ ได้นะคะ ได้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ นักเรียน ขอย้ายนี้ไปก่อน ไม่ใช้ อ่า นะคะ อ่า สองยกกำลัง n ลูกหารด้วย สี่สิบ หารจุดสอง หาร หาร สองจุดห้า นะคะ หาร สองจุดห้า สี่สิบ สองจุดห้า นะคะ ใช้ตัวช่วย สี่สิบ หาร สองจุดห้า นะคะ นักเรียนคิดออกมาจะได้อยู่ที่ สิบหก อ่ะ เดี๋ยวเราจัดรูป อ่า จัด สิบหก นะคะ อยู่ในรูปแบบของยกกำลังนะคะ ฐานสอง โอเคป่ะ อ่า เพราะฉะนั้น สอง ยกกำลัง n จะเท่ากับ สอง ยกกำลังสี่ สอง เอ่อ สิบหก ก็คือ สอง คูณกัน สี่ ครั้ง โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้พอจัดอยู่ในรูปแบบฐานที่เป็นฐานสองเหมือนกันแล้วอะค่ะ เลขชี้กำลังจะถือว่ามันเท่ากัน เพราะฉะนั้น n จึงเท่ากับ สี่ ก็เป็นไปตามนั้นเนาะ เพราะว่ามันแผ่ออกมาทั้งหมด สี่ ครั้ง ถูกปะ อ่า เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เอา n นะคะ ไปแทนค่านะคะ จะได้เป็น สี่ นะคะ เวลาทั้งหมดที่ใช้โจทย์ใบ้มานะคะ สามสิบสอง นะคะ สามสิบสอง หารด้วยครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตก็คืออยากรู้นะคะ ครึ่งชีวิตก็คืออยากรู้ เพราะฉะนั้นครึ่งชีวิตอะค่ะ จึงสามารถหาได้จาก สามสิบสอง หารด้วย สี่ ก็ได้เท่ากับ แปด วันเหมือนกันนะคะ ถนัดใช้ไหนใช้นะคะ ถนัดใช้ไหนใช้นะคะ นะคะ อยากใช้อะไรใช้นะคะ อ่า ถ้าเป็นนักเรียนที่ชอบคำนวณหน่อยจะชอบแบบใช้สูตรนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนที่แบบไม่ชอบคำนวณก็ใช้แผนภาพนะคะ เพราะว่าขี้เกียจทำสูตร แล้วแต่ได้หมดเลย ทีนี้ธาตุ N นะคะ ธาตุ N ครูขอหาไว้ข้างขวานะคะ เอ่อ ขอใช้เป็น ใช้สูตรเนาะ ใช้สูตร อ่าขอเป็นใช้สูตรนะคะเป็นใช้สูตร ได้นะคะได้นะคะ อ่าเพราะฉะนั้น สารที่เหลือนะคะสารที่เหลือเท่ากับสารที่เริ่มนะคะหารด้วยสองยกกำลัง n นะคะ เพราะฉะนั้นย้ายสองกำลัง n ขึ้นมาสารที่เริ่มก็คือสามสิบนะคะสารที่เหลือก็คือ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า นะคะ สามสิบนะคะอันนี้คือข้อสอบจริงอยู่ใน ห้องสอบนะคะ จริงๆเลยนะคะสามสิบหารด้วย แปดจุดหนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า และใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้นะคะใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์ที่เรามีนะคะ อ่านะคะสามสิบ สามสิบนะคะหารด้วย หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า นะคะหารออกมาหนูจะได้สิบหกเหมือนกันลูก อ่า ครูคิดไวนะคะคิดไวใช้ใช้เครื่องคิดเลขนะคะสองยกกำลัง n เท่ากับสิบหกนะคะจัดให้อยู่ในรูปฐานสองหมดเลยค่ะจะได้เป็นสองยกกำลัง n เท่ากับสองยกกำลังสี่เพราะฉะนั้น n จึงเท่ากับ สี่นะคะ n จึงเท่ากับสี่ โอเคป่ะเสร็จปุ๊บเอา n นะจ๊ะไปแทนในสูตร n เท่ากับ t ใหญ่ส่วนด้วยครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตจึงหาจากเวลาทั้งหมดซึ่งเวลาทั้งหมดของธาตุ n นะคะใช้อยู่ที่หกสิบวัน อ่าส่วนด้วย n เมื่อกี้เราคำนวณมาว่ามันแผ่ทั้งหมดสี่ครั้งหกสิบหารสี่นะคะหกสิบหารสี่นะคะ อ่าหกสิบหารสี่ จึงได้เท่ากับสิบห้านะคะนั่นหมายความว่าธาตุ N นะคะมีครึ่งชีวิตอยู่ที่สิบห้าวัน ทันไหม ทันไหม อ่านะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวครูจะให้เรานะคะทำธาตุ O แล้วก็ทำธาตุ P นะคะและตอบให้ได้ว่าธาตุใดมีครึ่งชีวิตน้อยที่สุด โอเคป่ะเพราะฉะนั้นน่ะครูอยากจะให้ทำอะค่ะอยู่ที่สามข้อโอเคป่ะมีข้อนี้นะคะข้อสิบสี่ที่ครูช่วยคิดไปแล้วนะคะสองตัวนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีอีกสองข้อเดี๋ยวครูจะเอาไปแปะไว้ใน ในงานที่ได้ละอ่างานที่งานห้องของเรานะคะงาน Google Classroom นะคะวิธีการก็คือค่ะวิธีการก็คือค่ะครูจะให้โจทย์ไว้นะคะนั่นหมายความว่านักเรียนนะคะ เอ่อหยิบจับกระดาษรอบตัวมานะคะกระดาษอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าให้มันเป็นกระดาษทิชชู่เลยนะคะอ่ากระดาษอะไรก็ได้นะคะหยิบจับมารอบตัวนะคะไม่ต้องลอกโจทย์เลยนะคะมีโจทย์ของครูนะคะนักเรียนจดปากกาคิดลงไปนะคะขอขอเป็นแบบวิธีคิดและคำตอบโอเคป่ะ วิธีคิดด้วยนะอย่าตอบมาอย่างเดียวนะตอบอย่างเดียว ไม่ตรวจนะ อยากรู้ว่าเรามีวิธีคิดเป็นยังไงนะคะอ่าหยิบกระดาษรอบตัวมาแล้วก็เขียนมานะคะว่าจะเขียนแบบไหนก็ได้นะคะไม่ไม่จำกัดวิธีการคิดนะคะจะคิดด้วยอ่าการใช้แผนภาพหรือจะคิดด้วยการใช้สูตรก็ได้นะคะใครถนัดทำอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะนะคะอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอไม่ต้องสองอย่างก็ได้เสียเวลานะคะ โอเคนะคะ อ่าเดี๋ยวจะให้อีกสองข้ออยู่ใน อยู่ใน Google Classroom โอเคไหม วิธีการก็คือหนูถ่ายรูป ถ่ายเสร็จปุ๊บ หนูก็ส่งไป ถ่ายปุ๊บ แล้วก็ส่งไป โอเคไหม นะคะ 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 ได้นะคะ ได้นะคะ โอเค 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 พอนะ อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะ นักเรียนนะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันแบบสดๆเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าชอบแบบไหนมากกว่านะคะ